กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เขารักสู่ขู่สู่คนเด้อ เอฟ ซี ผู้ ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับผม มา มื้อนี้มาพบพอกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินครับพี่น้อง โอ้ย เอียงนี่ หมู ปีนภูเขา <laughs> มาพี่น้องมา <coughs> เข้ามารับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ เป็นกำลังใจด้วยครับในช่องเกษมพากินครับผมมามามา หมูปีนภูเขา ราด ราดยังก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพี่น้องมา เอาไรไงฮะ นี่ บูด เห็นเห็นเลยนี่ เบิด บด จัดไปพี่น้อง <coughs> บุย ขออนุญาตใส่ตะเขียบด้วยพี่น้องปิ๊บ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  <laughs> อืม โอ้ ข้างหลังอาจสิหกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังได คนเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบ็คกราวด์ที่ ลุงลังเนี่ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออาดจิ้มมั้งผมจิ้มมั้ง อืมอย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อ อืม ผักก็มีเด้อพี่น้องนี่ มันสิมีอยู่ข้างล่าง อืม โอ้ โอ้รสชาตินี่ อืม อืมน้ำจิ้ม รสเด็ดหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ผักเข้า ร่วมกัน อืม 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 เออ หมูปีน ภูเขา โอ้ สายกับแกมกันเลยนะครับพี่น้อง แฮ่ เป็นหิ้งเคียงเลย เอาใส่อย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ใส่มือก็อันนี้เด้ หมูนุ่ม ได้เลยพี่น้อง ได้การเลย กับแกมก็ เป็นกับแกมก็แซ่บด้วยพี่น้อง โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดคักเลย อืม นี่ นี่ อืม นี่ แซ่บพี่น้อง อืม โอ้ รสชาติจี๊ดจ๊าด พี่น้องเอ้ย มา อืม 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 โอ้ โอ้ย อืม บ่ว่าไรมือแซ่บพี่น้อง อืม น้ำจิ้ม สุดยอดเลยพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับแกล้มก็ดี สั่นเลิศเลยเนี่ยกับแกล้ม นี่ มา อืม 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 แซ่บ อืม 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 แบบ แบบน้ำจิ้มนี้ จิตจาดเลยพี่น้อง เพื่อ ปลาเก็นแตก โอ้ย เนี่ย เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่น้อง ย่านโมมีคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง กะ ขอขอบคุณหลายครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ด้วยครับเด้อ ที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้ในช่องเกษมพากินช่องน้อยๆหรอกพี่น้องเนาะ อ่า คลิปนี้ก็